นี่ก็จะเป็นบ้านเรือนของชาวอาข่านะครับเขาก็จะ หลังคาจะมุงด้วยหญ้านะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นั่นก็จะเป็นห้องน้ำหรือเป็นอะไรตรงนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ ที่นี่มีจานดาวเทียมใช้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะเก็บฟืนนะครับ เก็บฟืนไว้ใช้นะครับ เพราะว่าที่นี่ต้นไม้เยอะนะครับ ผมเดินมาตรงบริเวณลานนี้น่าจะเป็นลานกลางหมู่บ้านนะครับ ก็จะเห็น เขา นี่ก็จะเป็นการทอผ้านะครับ นี่แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นคนทอผ้า แต่ว่าเป็น เห็นลักษณะการทอนะครับ เป็นน่าจะทำไว้โชว์นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นการตาก ไม้กวาด ดอกไม้ที่จะไปทำไม้กวาดนะครับ ดากอนวันชาแนลทีวีครับ ครับผมเดินมาที่บริเวณท้ายหมู่บ้าน ของชาวอาข่านะครับ ด้านหลังนั่นก็จะเป็นฉากหลังภูเขานะครับ ซึ่งเขา จะทำการเกษตรนะครับ ตรงโน้นน่าจะเป็นสวนไม้ผลอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่ามันไกลนะครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไร สวยงามนะครับ ผมจะหมุนกล้องช้าๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นภูเขาที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะครับสลับซับซ้อนนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นชิงช้านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือชิงช้าที่ชาวเขาเขาใช้ โลชิงช้าประจำ ปีหรือว่าเป็นงานประเพณีของที่นี่นะครับ ซึ่งผมคาดว่าอีกสักครู่เนี่ยเขาคงจะมาโชว์ให้เราดูนะครับ เขาก็ทำกันง่ายๆนะครับ ก็ตัดไม้มา4ต้นแล้วก็ ด้านบนนะครับ ก็จะเอาไม้ท่อนหนึ่งมาขวางไว้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างก็จะมัด ด้วยยางรถยนต์ห้อยสลิงหรือว่าเชือกลงมานะครับ นะครับผม มีโอกาสจะมาเยี่ยมชมครอบครัวหนึ่งของชาวอาคานะครับ เห็นไหมครับความเป็นอยู่ภายในเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เข้าไปข้างในได้ค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้า
ขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมภายในนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ เจ้าของบ้านใช่ไหมครับเจ้าของบ้าน อันนี้คือ ที่ก่อไฟที่เขา เอาไว้ต้มชาใช่ไหมหรือว่าจะทำอาหาร
ได้ทั้งสองอย่างค่ะ
ตรงนี้ ได้ทั้งสองอย่าง
อันนี้นี่ถือว่าเป็นตรงในครัวหรือเปล่า
ป่ะค่ะถ้าเป็นในครัว
ในครัวก็จะเป็นอีกที่หนึ่งอ๋อครับ
จะไปอีกด้านหนึ่ง อ๋ออันนี้ด้านฝั่งผู้ชายเหรอ
ครับผมขออนุญาตเปิดไฟที่เห็นชัดๆนะครับอันนี้คือบริเวณตรง กลางลานบ้านที่เขาใช้ ก่อไฟนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยที่นี่อากาศหนาวเขาน่าจะก่อไฟ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับเพื่อไล่ความหนาวแล้วก็ต้มชาอะไรชงกินกันไปด้วยนะครับ นี่น้องเจ้าของบ้านนะครับน้องน่ารักมากให้ ทีมงานของเรานะครับมาเยี่ยมชมภายในบ้านนะครับ น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฝน
ชื่อฝนชื่ออาคาชื่อว่าอะไรครับ
ชื่ออาชี
อาชูน้องอาชูนะครับน้องอาชูอายุเท่าไหร่ครับ
17แล้วค่ะ
17 ปีนะครับขอบคุณน้องอาชูมากนะครับ ที่ให้พวกเราเข้ามาเยี่ยมใน ถึงในบ้านเลยนะครับทีนี้ผม เข้ามาในครัวของน้องนะครับเห็นไหมครับน้องจะจัดครัวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในครัวนะครับเห็นไหมครับ เป็นบริเวณที่เขาทำอาหาร นี่ก็คุณลุง เจ้าของบ้านใช่ไหมครับไม่ใช่เนาะเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์เนาะ โอเคครับ อ๋อครับทีนี้บริเวณที่เขาทำครัวกันนะครับ ก็เครื่องปรุงก็เหมือนชาวพื้นราบโดยทั่วไปนะครับ นี่ครับผมสนใจตัวนี้อันนี้ครกใช่ไหมครับเอาไว้ตำน้ำพริกใช่ไหม
ตาน้ำพีอันนี้ตาสุตานี่
เอาไว้ตำส้มตำตำน้ำพริก เขาทำมาจากไม้นะครับอ๋ออันนี้สาก เห็นไหมครับเขาจะทำมาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับ โอ้ เยี่ยมเลยครับมีโอกาสได้มาชมนะครับ
ยืดสบาย
อ๋อครับผมอยู่แบบสบายๆเนาะ
ถ้าไม่ใช่ก็เอาไว้นี่
อ๋อครับครับ โอเคครับอันนี้
นี่ขี่รถท่านี่
เป็น
ดาดาโมนี่
อ๋อเป็นที่เก็บอาหารใช่ไหมเขาจะทำหิ้งไว้เป็นที่เก็บอาหาร อ๋อครับครับ
เพื่อจะช่วย
ครับผมขออนุญาต โอเคครับ
ใช่ไหม คนเดียวลูก
ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสเข้ามาเยี่ยมชมในบ้านครับผมอันนี้คือ
นี่
เอาไว้ทำอะไรครับดักนก ดักหนู
นี่
อ๋อครับครับอันนี้
นี่
เวลานกมันจะเข้ารังแล้วก็มีตัวนี้ดักไว้ก่อน เพื่อที่แล้วก็เอานกมันมาทำอาหาร
อันนี้นกอันนี้
นก
หนู
อ๋อนกหนู
นี่
ดักนกก็ได้ดักหนูก็ได้นะครับ
นี่ หนูไอ้นี่
หนู หนู หนูไต่มาซื้อปุ๊บ
นี่
ได้แล้ว แบบนี้น่าจะดักงูก็ได้เนาะใช่ไหม ดักงูก็ได้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับคุณลุงตัวเครื่องมือเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เนี่ย
ครับ
ลอย
หลอย หลอยดักนกดักหนู
นี่ลอย
โอเคครับขอบคุณคุณลุงมากนะครับโอ้คนนี้ภาพถ่ายคุณลุงนะครับนี่ ตัวจริงกับภาพถ่ายนี่หล่อเหมือนกันเลย โอเคครับขอบคุณคุณลุงมากนะครับครับผม นี่เป็นหลังคาบ้านของหลังที่เราเข้าไปชมเมื่อสักครู่นะครับ ข้างหลังของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นฉาก หลังด้วยภูเขา
ต้องรักษาอย่างนี้
สวยนะครับ
ข้างในอาจจะ
นะครับผมก็มาถึงอีกครอบครัวหนึ่งนะครับครอบครัวนี้ก็เป็นกระท่อมหลังเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีอาชีพทำไร่แล้วก็เอาดอกหญ้าเนี่ยครับมาทำไม้กวาด นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณนอกบ้านของเขานะครับ ที่นี่จะมีระบบประปาภูเขาใช้แล้วนะครับ แต่ว่า หลังนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับเราก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่เข้าไปเยี่ยมชมภายในนะครับ เราชมแต่ภายนอกก็พอนะ เห็นไหมครับ ผมว่าคลาสสิกมากเลยหลังนี้ ดาก้อนวัน Channel TV ครับขณะนี้ผมกำลังเดินไต่ระดับขึ้นไป อันนี้น่าจะเป็นสวน อะไรโน่นเนี่ย คล้ายๆใบลิ้นจี่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับเรากำลังเดินขึ้นไปเพื่อที่จะ เดินไปยังจุดขึ้นรถนะครับ ตรงนี้นะครับเขากำลังทำถนนคอนกรีตนะครับ นี่คือทีมงาน ส่วนด้านโน้นนะครับก็เป็นหมู่บ้านชาวอาขาที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับจะตั้งบริเวณอยู่ ไหล่เขานะครับ เสียงเริ่มหอบนะครับเพราะว่ากำลังเดินขึ้นเนิน
นี่เราไปจากยอดเขาเบื้องข้างมานี่นะ ไอ้นี่ยอดอะไรเนี่ย
เผาผลาญได้เยอะแคลอรี่อยู่นะเนี่ย <laughs> โอ้หอบนะครับ เดินขึ้นเขาขึ้นดอย โอเค เราก็มาถึงถนน ลาดยางเราเรียบร้อยนะครับ โอ้ ส่วนโน้น ทีมงานที่กำลังเดินขึ้นมานะครับ ดากอนวัน Channel TV ครับกับการเที่ยวชมหมู่บ้านชาวอาขานะครับ เราเดินมาสักครู่เราก็เจอกับ คุณป้าคนหนึ่งแกกำลัง นำหญ้าคาเนี่ยมาทำเป็นอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะเอาไปมุงหลังคานะครับ คุณป้าครับอันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรครับ
เนี่ย
ครับ
นี่ที่บ่าวใคร
อะไรนะ
ที่บ่าวใคร
ซี่บ่าวไข่
ที่เอบ่าวใครที่ซอบ่าวใครแล้วคงอาจจะก็บีได้เยอะ
อ๋อ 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 อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรตัวนี้
อันนี้ มาอันนี้ประมาณเนี้ย
อ๋อ
เป็นมาล่ะ
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ยาอันนี้อายานี้ ปุ๊บงามันมี
อ๋อแปลว่าคำว่าปู้เนี่ยน่าจะเอามาไกลมากอ๋อโอเคครับ
ปุ๊ เนี่ย มันมี
ไม่มี
ไม่ใช่หญ้าคานะ
ยาคา
หญ้าคาป่ะ
อ๋อหญ้าคา
ใช่ใช่ยาคายาคาใช่
แต่ว่าภาษาของที่นี่ก็เรียกอีกแบบหนึ่ง
ยาคาใช่
หญ้าคา อันนี้ทำขายไหมหรือว่าทำมุงหลังคาบ้านตัวเอง
มูใส่ยอได้แน่
อ๋อ
ขายด้วย
อ๋อขายด้วย
เนี่ยราคาเท่าไหร่ไปขายอ่ะ
อัน นี้ ที่เอบะ
11 บาท อ๋อ
ที่3 บาทและใครมา
อ๋อ15 บาท
ที่5 บาทมาใช้
อ๋อ
ที่เอบะอันนี้ที่หนึ่งเนาะอันนี้ที่หนึ่ง
อืม อืม
อันนี้ที่เอที่สองแล้วใครมา อันนี้อันหนึ่ง
11 บาทแต่คนไปขาย 15 บาท
อ๋อ 11 12
ขายหรอ
อ๋อ อันนี้คือมีคนมารับแล้วก็เอาไปขายต่อ อ๋อ ประมาณเมตร 20 เซนนะครับนี่
เมตร20
ครับ เมตร 20เป็น 50ไม่เกินนี้นะครับ
มันไปซ้อนกันอยู่ครับท่าน
อืม
ปกติแล้วเขาจะทำเมตรหนึ่งเหมือนกับกระเบื้องอ่ะ
ครับ ครับ
ไปเผื่อเกยกันนะ